สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐวราทองมี ที่ปรึกษาการขาย รุ่งเจริญคาร์บางนากม ยี่สิบเอ็ด เป็นเวลากว่า แปดสิบ ปีของนวัตกรรมยานยนต์ในนามนิสสัน ซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงและปรับโฉม ทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี เพื่อก้าวสู่โลกดิจิทัล และให้ดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแสดงให้ถึงการพัฒนาเปรียบเสมือนกับโลโก้ของนิสสัน ซึ่งหมายถึงพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างและให้ความเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวไปสู่ดวงอาทิตย์ ซึ่งดิฉันได้ทำงานกับทางนิสสัน และได้เรียนรู้เทคโนโลยีและประสบการณ์ใหม่ๆกับทางนิสสัน และได้เรียนรู้ถึงการพัฒนาทางด้านยานยนต์ การขับเคลื่อน รวมถึงกระบวนการผลิต ซึ่งทำให้ดิฉันมั่นใจในแบรนด์ของนิสสัน จากการใช้และทดลองขับในรถยนต์นิสสันทุกๆรุ่น ซึ่งดิฉันคิดว่ารถยนต์นิสสันในทุกๆรุ่นเหมาะสมกับคุณลูกค้าทุกเพศทุกวัย ซึ่งทางดิฉันยินดีและพร้อมให้บริการทั้งทางด้านเทคนิคและความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ของนิสสันในทุกๆรุ่น ซึ่งจากการก่อตั้งอันเป็นเวลายาวนาน คุณลูกค้าสามารถไว้วางใจและเชื่อมั่นในสมรรถนะของรถยนต์นิสสันในทุกๆรุ่น รวมถึงการตอบโจทย์ของการใช้งานและการขับขี่ รวมถึงการให้บริการและคำแนะนำจากดิฉัน ณัฐวราทองมีและทีมงานนิสสันทุกๆท่าน เพื่อให้คุณลูกค้าได้รับความมั่นมั่นไว้วางใจและมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์และบริการอย่างญาติมิตร ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้า ตลอดไปดังดวงอาทิตย์ที่ไม่มีวันดับแสง ขอบคุณค่ะ